ขับรถกลับบ้านครับ แวะซื้อกับข้าวด้วย ดู ขี้อ้อน ให้นั่งฝั่งอีกข้างหนึ่งก็ไม่ยอม กันดั้ม ดู ดู อ้อนเหลือเกิน อ้อนเกินไป ไอ้หมา <laughs> ดูดหมึก
Tomorrow.
อ้าว ซนตกลงไปข้างล่างเลย กันดั้ม เนี่ย ให้นั่งอยู่ข้างบนดีๆ ตกลงไปทำไม ตูดหมา อึ๊บ
A few moments later.
เฮ้ยทุกคนเฮียแวะมาเข้าห้องน้ำนะ ใช้โทรศัพท์ถ่าย นี่กระชับปองอันนี้มีนี่ หัวเซต้านะ มีหลายสีเลยเนี่ย มีสีขาวนะ แล้วก็เป็นขาวม่วงเงี้ย ขาวสีขาวเหมือนกันนะ แล้วก็ <coughs> ไอเนี่ย สีเทานะ อันนี้กระชับปองนะ ก็มีแบบนี้นะเฮียเอามาให้ดูนะครับผม อันนี้ นี่ข้างในหัวมันจะเป็นแบบนี้ แกะออกมาเป็นแบบนี้ เฮ้ย หัวเซต้า ถ้าเกิดสมมติว่าเอามาทำสีน่าจะสวยดีเหมือนกันนะ แล้วก็มีดราก้อนบอลด้วย มีโดเรมอน อันนี้มาอัปเดต เพราะจริงๆถามว่าเฮียมาอัปเดตบ่อยๆ เพราะว่าแต่ละอาทิตย์เนี่ยมันจะไม่เหมือนกันเลยนะ นี่ หัวเซต้านะ อ่า และเอามาให้ดูใครอยู่แถวนี้ก็มา มา มาขายได้นะ แล้วก็มีอะไรอีกวะ นี่ไง ถ้าเป็นกันดั้มก็จะมีประมาณนี้ที่เหลือก็จะเป็นพวก เอ่อ ดาบพิฆาตอสูร โปเกมอน นะครับผม เนี่ย โดเรมอน เนี่ย ดราก้อนบอลก็มีนะ นี่ แต่นี้ครับผม ใครอยากได้หัวกาชาปองนะ แบบนี้นะ เซ็นทรัลอีสต์วิว เลียบด่วนนะจ๊ะ
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
กลับมาแล้ว แวะซื้อข้าวซื้อหมูปิ้งนะ ซื้อหมูปิ้งกินนะ ไอ้เจ้าตัวนี้ก็นอนทั้งวันเลย นอนตลอดและขี้อ้อนมากๆเลย สวัสดีครับ ผมชื่อกันดั้มครับ สวัสดีอีกรอบครับ กันดั้มนอนตลอดเลย ไม่นอนก็ซนใช่ไหม ใช่ไหมลูกนะฮะ กันดั้ม ดูดูหน้ามันแบบ ง่วงนอนไหมนะฮะ วันนี้เฮีย กลับมา ไล่รื้อของไปเจอไอ้พวกอย่างเงี้ยเฮียเคยบอกไปแล้วว่า ไอ้พวก GUNPLA พวกเนี้ยเนี่ยที่มันเป็นซองแบบเนี้ยน่าจะเป็นพวกเอ่อ เขาเรียกว่าเป็น เอ่อ entry grade ก็ได้นะครับผม อันเนี้ยเฮียได้ของแถมมาจากร้าน GUNPLA แบบเยอะมากนะจำไม่ได้พวกเนี้ยเนี่ยมันมีสติกเกอร์อยู่ด้านในด้วยนะ เนี่ยแถมมาให้เฮียบางทีเนี่ยเวลาซื้อของร้าน GUNPLA เนี่ยซื้อ GUNPLA แล้วมันจะแถมซื้อ สองพัน บาทจะแถมอะไรเงี้ย ก็มีเหมือนกัน แล้วก็ บางทีแถมมาก็เยอะแยะเลย ก็ คิดว่า จะไล่รื้อแล้วสะสมให้ได้สักสิบอันน่าจะมีถึงสิบอันอะเอามาแจกนะฮะ เพื่อนๆทุกคนนะฮะก็หาของแจกแล้วก็ มีของที่แบบ บางคนได้รางวัลไปก็ยังไม่ได้ส่งแต่ใส่ กล่องไว้หมดแล้วนะบางทีเฮียทำ ให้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 น้องๆเขาช่วยที่บริษัทช่วยแพ็คไว้บางทีก็อะไรที่ยังไม่ได้รีบส่งเฮียก็ยังไม่ส่งนะฮะก็ รวบๆทีเดียวนะอะไรกันน้ำเอากันน้ำสะอึกอ่ะเอาอย่างนี้ เดี๋ยว คืนนี้เฮียน่าจะรื้อแล้วก็ทำงานนิดๆหน่อยๆนะสักประมาณตีหนึ่งตีสองก็นอนแล้วอาจจะนอนไวเพราะว่าพรุ่งนี้มีฉีดยานะเฮียฉีดไปแล้วสองเข็มแล้วก็มีพรุ่งนี้ฉีดเอ่อ moderna นะฮะอาจจะแบบ ต้องป่วยแน่ๆนะฮะก็คือคิดว่าต้องเตรียมตัวไว้ก่อนเหมือนกันนะฮะแต่คือวันนี้อาจจะนอนไวนะฮะเดี๋ยวนั่งหาอะไรนิดๆหน่อยๆแล้วเดี๋ยวเอากันดั้มนอนนิดนึง เอากันดั้มนอนก่อนนะ กันดั้ม อืมจุ๊บไอหมานะฮะเดี๋ยวเอากันดั้มนอนแล้วก็พรุ่งนี้ค่อยว่ากันเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปฉีดยากันครับผมฉีดยาไหมกันดั้ม จุ๊บอย่างเดียวเลยโอเคกู๊ดไนท์ครับผมเอากันดั้มนอนก่อนฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ bye bye
Tomorrow.
นี่ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลนะ อ่ามาฉีดวัคซีนเข็มสามมาถึงก็โชว์บัตรประชาชนกับ เอส เอ็ม เอส แล้วก็จ่ายเงินส่วนที่เหลือแล้วก็ขึ้นชั้นสี่นะครับผมนี่ ไป รอฉีดยา นะฮะไวมากนะครับผมเดี๋ยวขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้นสี่นี่ไปแล้ว โมเดอร์นา มันแรงไหมครับคุณหมอเนี่ย
<laughs> ตอบยังไงดี แรงคือหมายถึงยังไงคะ
เขาบอกว่ายี่ห้อนี้มัน เอฟเฟกต์เยอะ
อ๋ออันที่จริงถ้าฉีดแอสตรามาแล้วมาฉีดนี่ก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ค่ะอาจจะมีไข้ต่ำๆแล้วก็
ไม่ค่อยใช่ไหมแต่เขาบอกว่าเหมือนได้ผลดี
ปวดแขนบริเวณที่ฉีดค่ะอันนี้อยู่แถวนี้หรือว่ามาจาก
เรียบด่วนครับ
อืมค่ะ ตอนที่ฉีดแอสตรามีไข้ไหม
ไม่มีเลย
อืมอันนี้ก็อาจจะไม่เป็นไข้ก็ได้
แต่ปวดแขน
ค่ะอันนี้ก็ปวด
อ่าฮะ
ใช่ อันนี้เรียบร้อยค่ะเดี๋ยวเอาไปยื่นที่จุดสังเกตอาการนะ
เรียบร้อยนะครับ ครับ พลังใบไม่ใช่ ฉีดแล้วก็ สังเกตอาการอีกสามสิบนาทีนะรอไปก่อนนะฮะ เรียบร้อย นี่ ประมาณนี้นะฮะฉีดไวมากนะฮะจึ๊กเดียวแต่ไม่รู้ว่าวันนี้จะเดี้ยงเปล่านะเดี๋ยวค่อยว่ากันขอนั่งก่อน เป็นไงกันบ้างทุกคนเอ่อฉีด เข็มไหนกันไปบ้างแล้วนะแล้วก็อาการเป็นยังไงนะ เฮียกินน้ำส้มทุกวันนะคือป้องกันแล้วก็กินฝรั่งทุกวัน นะเพราะเฮียเจอคนเยอะเจอคนแปลกหน้าทุกวันเลย นะฮะก็อาจจะช่วยได้ก็ได้นะครับผม ก็ลองดูเสริมสร้างวิตามินซีนะ คือ เอ่อไอ้พวกวัคซีนเนี่ยมันก็ช่วยส่วนหนึ่งแล้วก็คือร่างกายเราด้วยนะครับผม ขออนุญาตพักสามสิบนาทีเดี๋ยวตอนกลับแล้วค่อยมาว่ากัน
A few moments later.
ฉีดยาเสร็จแล้ว อันนี้อยู่ใน โรงพยาบาลเหมือนเดิมนะลงมาชั้นสองนะคือแบบ เหมือนห้างเลยอ่ะคือมีร้านอาหารมีช็อปร้านอาหาร นี่ มีอะไรข้าวมันไก่ นี่ดูดิ ข้าวหมูแดง โอ้โห fine dining ข้าวผัด โอ้โห เจ๋งๆเยอะเลยเนี่ยเนื้อลุยไฟ โจ๊กสามย่าน นี่ อาหารแบบ น่าอร่อยเพียบเลยนะเดี๋ยวเฮียลองกินก่อนแล้วกัน เสร็จแล้วครับผมนะฮะ ก็เมื่อกี้นี้จะกินข้าวก็ยังไม่ได้กินเลยเอาเป็นว่าคือออกมาหากินข้างนอกดีกว่าราคามันค่อนข้างดูเดือด ซะเหลือเกินนะฮะ ตอนนี้เป็นเวลา สี่โมงแล้วนะครับผมจริงๆแล้วมันฉีดแป๊บเดียวเองทุกคนแต่คือว่าเฮียก็เดินไปเดินมาเดินไปเดินมาสำรวจนะฮะโรงพยาบาลใหม่โอ้โหสะอาดมากเลยวิมุตนะฮะอันนี้ขอบคุณอ๋องมากเลยอ๋องเขาจองไว้แล้วก็เขาได้วัคซีนไปแล้วแล้วก็เขามาอ่า ขายต่อเฮียนะฮะ แล้วก็คือจริงๆแล้ววันก่อนเฮียจะได้อ่าไฟเซอร์นะฮะแต่ก็ เป็นของห้างที่เฮียเช่าอยู่แหละแต่คือว่าแบบ อยากลอง moderna นะคืออยากรู้ว่า moderna ร่างกายต้องกะตอนแรกก็อยากอยากได้ไฟเซอร์มากเลย แต่คือเขาบอกว่าเฮีย ฉีดไอ แอสตราไปสองเข็มแต่ moderna มันแน่นอนกว่านะก็เลยเอา moderna แต่ไม่รู้ว่า ความอยากปะทะ moderna เนี่ยมันจะแบบ มันจะรุนแรงเขาบอกว่าเอฟเฟกต์มันเยอะนะมันแรงอ่ะคือแบบมีร่วงได้ก็อยากลองอะครับผมนะฮะ อยากลองครับนอนๆ <laughs> อะไรประมาณนี้นะก็ เดี๋ยวขออนุญาตขับรถไปหาข้าวหาปลากินก่อนไม่รู้ว่าคืนนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งโหหน้ามืดเลยอ่ะเดี๋ยวว่ากันนะจ๊ะ
Three hours later.
Can you move it along? I'm all out of time cards.
ตอนนี้เป็นเวลาสองสามทุ่มก็ นอนไป นิดนึงครับผม อาการยังไม่มีไข้แต่คือว่า มึนหัวหนักหัวปวดหัวนะฮะก็ต้องยังไม่ได้กินยาดักไว้เดี๋ยวหลังจากนี้จะไปกินยาดักก็ไม่รู้ว่าคืนนี้หรือพรุ่งนี้จะเป็นยังไงนะก็ต้องว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะโอเคคลิปนี้ไม่มีอะไรจริงๆครับเกี่ยวกับGUNPLAแต่พรุ่งนี้ครับมีแน่นอนนะฮะขอบคุณที่ เข้ามาดูนะครับผมพรุ่งนี้เจอกันนะจ๊ะบ๊ายบายแล้วก็ช่วงนี้อาจจะไปฟิวเจอร์ที่มี ร้านGUNPLAเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวเฮียจะพาไปเพราะว่ามีเห็นเขาบอกว่ามีร้านหลายร้านเหมือนกันนะเดี๋ยวจะพาไปกด subscribe ไลค์แชร์กันไว้เลยนะจ๊ะ ไปแล้วจ้ะบ๊ายบายพรุ่งนี้เจอกันครับ